สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ขออนุญาตกล่าวสวัสดีปีใหม่นะครับ ผู้ปกครองแล้วก็น้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่รับชมวิดีโอของไม่ว่าจะเป็นผ่านทางเพจครูตู่ Homeschool หรือว่า APSthai นะครับ โอเคก็วิดีโอนี้น่าจะออกในช่วงประมาณปลายเดือน
มกรา
มกราคมนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นช่วงที่น้องๆเริ่มได้ offer กันแล้วล่ะ
ใช่คือจริงๆต้องบอกว่า
นะครับ
deadline ของ UCAS นะคะสำหรับเด็กที่อยู่ปี
ครับ
Year 13 ณ ตอนนี้หรือว่าเกรด 12 ก็คือปีนี้เขาขยับให้หน่อยก็คือเป็นวันที่ 31 January
อ๋อครับ
แต่ว่าก็เหมือนที่ทราบกันว่าสำหรับกลุ่มเด็กที่ยื่นตัว Medicine ทั้งหมด หรือว่าตัว
ครับ
Oxford Cambridge ก็คือ deadline ก็คือตั้งแต่ตอนวันที่ 16 October ปีที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะก็แต่ว่าที่เราเองเนี่ยเราก็จะมีเหมือนตัวนโยบายแล้วก็ในเรื่องของการกระตุ้นให้เด็กยื่นไวกว่านี้ก็จริงๆก็ถ้าเป็นเด็ก
ครับ ครับ อืม
homeschool ของที่เราก็ยื่นส่วนใหญ่ก็เกือบสอบเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้จะเหลือค้างอยู่แค่ 2-3 คน แล้วก็มีเด็กของปีที่แล้วที่
ครับ อ๋อ ครับ
เข้าไปปีหนึ่งแล้ว แล้วก็ขอยื่นใหม่ก็ยังทำ process อยู่ค่ะ
ครับ ช่วงนี้ก็เลยนั่นแหละ ก็เลยพอดีได้มาอยู่กับ Director of Study นะครับของที่ดูแลเด็กนักเรียน
ค่ะ
Homeschool ของทางครูตู่อยู่เราก็เลยจะมาอัปเดตกันว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ผลงาน offer ที่น้องๆในปีนี้ได้กันมาแล้วจนถึงตอนเนี้ย
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าเนี่ยยังไม่หมด เดี๋ยวยังมีมาอีกเอาเป็นว่าณจนถึงตอนเนี้ยเด็ก
ใช่ค่ะ
homeschool ที่ครูตู่เนี่ยได้ offer จากที่ไหนกันมาแล้วบ้าง โอเคครับครูต่าย
โอเคค่ะ ก็ถ้าเกิดขอเท้าความนิดนึงนะคะคือก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะเริ่มจดเป็น
ครับ
UCAS Center คือต่อให้เราไม่ได้เป็นโรงเรียนแบบtraditional school แต่ว่าจริงๆเราอยู่ภายใต้ชื่อของตัว
ครับ
UCAS Center นะคะ แล้วก็เรามี exam center ของเราเองก็
อืม ครับ
เด็กที่ยื่นผ่านเราก็ยื่นชื่อผ่านยื่นผ่านชื่อของครูตู่ Home Education
ครับ
ค่ะ เราเริ่มจดถ้าเกิดแต่จำไม่ผิดประมาณปี 2019 ค่ะ ก่อนหน้านั้นเป็นตัว
ครับ
individual ก็ถ้าเกิดผลงานทั้งหมดที่มีเอาเฉพาะนับตั้งแต่
โอเค
2019 ก็ได้ค่ะ เฉพาะที่แบบมีชื่ออย่างเป็นทางการก็
ครับ ครับ
ออกซฟอร์ดค่ะ แน่นอน ปีที่แล้วมีได้ LSE Imperial มีได้อยู่แล้วแทบทุกปี UCL ได้ทุกปี
อืม ครับ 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 ใช่
แล้วก็ตระกูล Art UAL KCL ได้ทุกปีใช่ค่ะก็จริงๆ
KCL ได้ทุกปีเหมือนกัน ครับ
โดยผลงานแทบทั้งหมดเนี่ยเราเก็บมาเกือบจะครบแล้วของพักที่
ครับ
ถ้าเกิดสังเกตจริงๆ จะมีอยู่ที่หนึ่ง ซึ่งปีนี้เป็นปีที่เราลุ้น เพราะว่าปีนี้มีเด็ก
ใช่
homeschool 2คนนะคะที่
ครับ
ได้สัมภาษณ์ Cambridge แล้วก็กำลังรอผลก็คือรอผลวันที่ 24 January
ครับ
ค่ะ ช่วงนี้แหละค่ะว่าประกาศ
ใช่ offer หรือเปล่า
ว่าจะได้ offer หรือเปล่าใช่ค่ะ
ครับ
ก็เป็นตัวอะไรที่น่าลุ้นค่ะ
ครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าน้องจะสมัคร
ค่ะ
มหาวิทยาลัยในประเทศอังกฤษผ่าน UCAS เนี่ย
ค่ะ
จะมีชื่อโรงเรียนเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
ครูตู่ Home Education ให้เลือกเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะก็คือถ้าเกิดพูดถึงเรื่อง
ครับ
reference อะไรเงี้ยค่ะ predicted grade อย่างเงี้ย
ครับ
ก็คือทุกอย่างเราทำผ่าน process ของครูตู่
เรียกได้ว่ามีโรงเรียนสังกัด
Home Education ถูกต้องค่ะใช่ใช่ใช่
ครับ โอเค ซึ่ง
ทำได้
แม้กระทั่งถ้าไม่ใช่อังกฤษ จะเป็นอเมริกาก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะจริงๆ ชื่อเราอยู่ใน Common Application
มีชื่อโรงเรียน
หรือมีชื่อโรงเรียน หรือว่าคุณคิดว่าอยากยื่นแบบเป็น private ไม่ต้องผ่าน Common App อย่างเงี้ยค่ะเราก็ช่วยกัน service ดูแลกันอยู่แล้ว
อ๋อก็ทำได้
ค่ะ ถูกต้องค่ะแล้วก็นอกเหนือจากฝั่งอังกฤษอเมริกาตอนนี้มีเด็กๆหลายๆคนที่เขาสนใจประเทศอื่น
นะครับ อ๋อครับ
ใช่ค่ะละแวกเอเชียของเราก็ไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นค่ะก็จีนปีที่แล้วได้ของNYU
ครับ
เซี่ยงไฮ้ใช่ไหมคะก็จริงๆผ่าน Common App ตัวนั้นแล้วก็ได้ญี่ปุ่นค่ะวาเซดะ
อ๋อครับใช่ ใช่ อ๋อครับ
ค่ะที่เป็นคอร์สอินเตอร์สิงคโปร์ค่ะมีได้เรื่อยๆค่ะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เด็กมีความสนใจในฝั่งของตัวออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็ซิดนีย์โมนาดเมลเบิร์นยูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆมีได้ทุนด้วย
อ๋อครับ ครับ ใช่ได้ทุนด้วยครับก็เมื่อกี้เห็นครูต่ายมีพูดถึงมหาลัยในอเมริกาด้วยก็เลยอยากรู้ว่าโอเคน้องเราเนี่ยเด็กๆเราเนี่ยได้
ค่ะ ค่ะ
offer อยู่อะไรจากอเมริกาบ้าง
โอเคก็ถ้าพูดถึงตัวที่ผ่าน Common App ของเราอะค่ะไม่ได้แบบไปยื่นตรงก็
ครับ
มีหลายที่เหมือนกันค่ะพวกตระกูล
ครับ
UC ค่ะพวกUSC U Hawaii
ครับ
Case Western อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพอดูแล้วก็มีได้
อืม
Boston U ค่ะ
โอ้
แล้วก็ถ้าเป็นอีกที่หนึ่งที่หลายๆบ้านอาจจะได้ยินเราพูดถึงบ่อยก็คือเราได้ของ
โอเค
Parsons
อ๋ออันนั้นคือ Art School
ค่ะที่เป็น Art School ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคดีครับก็ เรียกได้ว่า จบ เอเรลที่นี่อ๋อมีสวิตเซอร์แลนด์ด้วยปีที่แล้วมีสวิตเซอร์แลนด์ด้วยใช่ใช่ใช่วีนึกขึ้นได้
อ๋อใช่ค่ะลืมพูดถึงสวิตเซอร์แลนด์ใช่ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้เด็ก homeschool เราอ่ะ
ใช่ค่ะ
คืออังกฤษเรามั่นใจมากอยู่แล้วแต่ตอนนี้เราเริ่มขยาย
ถูกต้องค่ะ
เรียกได้ว่าส่งเด็กเราอะไปที่อื่นด้วยนอกจากประเทศอังกฤษแล้วเราก็
ค่ะ ค่ะจริงๆก็เป็นเทรนด์แล้วก็ความต้องการของแต่ละบ้านนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเกิดเวลาที่มาอยู่กับเราอย่างเงี้ยค่ะให้เราช่วยดูแลเราก็ยื่นให้ได้แทบทุกที่แล้วกันค่ะหรือแม้แต่ที่ไหนถ้าเกิดเราไม่ได้ถนัดเนี่ยเราก็จะพยายามหา
ครับ ครับ
partner หรือว่าหาผู้เชี่ยวชาญท่านอื่นๆ
อืมใช่ ครับ
เข้ามาช่วยดูแลแล้วก็ประกบ จริงๆอีกที่หนึ่งที่ไม่ได้พูดถึงก็คือในไทยเราก็มีช่วยยื่นให้เหมือนกัน
อ๋อครับเพราะว่า
ค่ะ สำหรับภาคอินเตอร์นะคะที่เราช่วยกันดูค่ะ
ครับ โอเค เพราะว่าอย่างขอพอดีนึกขึ้นได้ก็คืออย่างเคสออสเตรเลียที่น้องได้ทุนมาเนี่ยเพราะว่าเรามี
ค่ะ ใช่
partner ช่วยในการพูดคุยด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ก็คือจริงๆเราวางแผนร่วมกันนะคะกับ partner แล้วก็ความถนัดของเราก็คือการปั้นเด็กให้ถึงจุดที่สูงที่สุดก็ปั้นให้ได้
ครับ
A star เยอะหน่อย
อืมครับ
<laughs> เปอร์เซ็นต์ทุนก็จะมากขึ้นตามผลงานเด็กที่ได้มา
ครับ ครับโอเคครับก็
ค่ะ
อยากให้อย่างที่บอกอย่างที่คุณต่ายเล่าว่าตอนเนี้ยเรากำลังรอ
ค่ะ
ว่า ปีเนี้ยเคมบริดจ์เราอะที่ได้ interview สองคนเนี่ยจะได้
ค่ะ
offer มาหรือเปล่านะครับเรียกว่าเหลือแค่
ใช่
U เดียวเลยออกฟอร์ดเรามีแล้ว
ที่อื่นได้หมดแล้วค่ะใช้คำว่าที่อื่นทั่วอังกฤษคือได้หมดแล้วตอนนี้ก็คือรอผลลัพธ์ของการได้
LSE เรามีแล้วอ่ะแล้วเหลือ ครบหมดแล้ว นะครับ
offer ของตัว Cambridge ค่ะว่าตอนนี้จะไข่แตกหรือเปล่า
นี่เลย อ่าครับผม
ค่ะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เด็กหลายๆคนก็คือมีสัมภาษณ์ของ Imperial แล้วก็มีได้ offer UCL KCL และสำหรับปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆคนที่ยังไม่ได้ยื่นก็รีบนิดนึงนะคะอย่าคิดว่าเฮ้ยเขาให้ deadline ถึง31แล้วทำถึง31 ค่ะเพราะว่าจริงๆการพิจารณาเนี่ยมันอยู่ที่นโยบายของแต่ละคณะนะคะไม่ใช่แต่ละมหาลัย
อ๋อ ครับ อ๋อ จริง อืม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  อืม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 ครับ
คำว่าแต่ละคณะก็คือหลายๆคณะพิจารณาแล้วจะมีบางคณะเหมือนกันที่รอจนกว่าทุกคนจะยื่น
ครับ
ถึงวันที่ 31 ถึงจะพิจารณา
อืม
ก็อยากให้รีบทำนิดนึงค่ะ ลองตั้ง deadline ให้ขยับมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
25 ก็ยังดี 26 ก็ยังดี แต่ว่าอย่าไปคาดหวังวันสุดท้ายเป็น
อืมอืม
31อ๋อไหนๆครูเดียพูดถึงขออนุญาต mention นิดนึง เพราะว่ารอบนี้อะค่ะ ปี UCAS ที่จะยื่นปี
ครับ
2024 เนี่ย
อืม
มีเด็กบางคนที่ submit แล้ว และ application ไม่ได้ไปถึง UCAS อยากให้ช่วย double check นิดนึงคือเขาจำเป็นต้องมีอีเมลส่งมาจากทางมหาลัย
โอ้ ก็จะถามพอดีนะวิธีการเช็คก็คือจะต้องมีอีเมลจากมหาลัยมาบอกว่า
ยืนยัน ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ได้แอปพลิเคชันแล้วนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดโรงเรียนเขาตรวจละเอียดถี่ถ้วนนะคะ
โอเค
เพราะจริงๆเราก็เจอเคสของเด็กที่เราเหมือนกันเขาจะทราบว่าเด็กยังไม่ได้ส่งไป
ครับ ครับ
ซึ่งของเราเราเช็คบ่อย เราก็จะรู้ว่าเด็กคนนั้นตอนที่เขาบอกว่าเขา submit แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันยังไม่ไป
ครับ โอเคอันนี้สำหรับน้องที่อยู่
ค่ะ
Year 13
ใช่ค่ะ
แล้วก็น้องๆที่อยู่ Year 12 ถ้าดูวิดีโอคลิปนี้อยู่นะครับ อยากให้เอาไอเดียตรงนี้ไปก็คือว่า action ให้ early ไว้นะครับ
ค่ะ
อย่างที่แบบ plan ที่เราทำให้เด็ก homeschool เนี่ยเรา submit กันไปล่วงหน้า
ตั้งแต่ October ใช่ค่ะ
นานเลยใช่ แล้วตอนเนี้ยเด็ก homeschool เราอะได้ offer กันมาแล้ว ในขณะที่ก็น่าเห็นใจน้องๆ Year 13 หลายคนที่ยังแบบยังไม่ submit ด้วยซ้ำอ่ะคือเราก็รู้แบบเนี่ย offer มาแล้วมันก็ต้องที่น้อยลงเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นน้อง 22 หรือ 21 อย่างเงี้ยสักวันหนึ่งที่เราต้องทำ process เนี้ยครับ เอาไอเดียนี้ไปใช้เลยครับ ก็คือเตรียมการล่วงหน้านะครับ action ให้ early นะครับ หรือถ้าใครสนใจว่าแบบโอเค การทำ private homeschool เนี่ยคือเส้นทางที่ใช่
อืม
น่าจะผลักดันน้องๆอ่ะขึ้นไปสู่แบบมหาลัยหรือคอร์สในฝันได้ ก็เรียกได้ว่าอะไรล่ะ มาเร็วงานก็จะยิ่งง่ายเลยพูดอย่างนี้ดีกว่า
ถูกค่ะ ถ้ามาเร็วเราจะมีโอกาสในการปรับแผนเลือก choice อย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ ใช่
แล้วก็มีเวลาในการปั้นเกรดให้ถึงค่ะ
ครับ
ตามมหาลัยใฝ่ฝันที่ตัวเองต้องการ
ครับ
ค่ะ
โอเค ก็เดี๋ยวเราน่าจะมาอัปเดตผลงานกันอีกรอบหนึ่งเพราะอย่างที่บอกว่า
ค่ะ
offer ที่เราพูดกันวันนี้มันยังไม่จบในปีนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ งั้นเดี๋ยวแบบพอ offer มาครบหมดแล้วเนี่ย เราอาจจะมาเรียกได้ป่ะอวดกันอีกสักทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ ได้ใช้คำนั้นก็ได้ค่ะ
นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ขอบคุณครูต่ายมากครับเดี๋ยวเจอ
ค่ะขอบคุณนะคะ คุณเดียขอบคุณค่ะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ